เอาไปเลยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ทำบุญตักบาตรกิจกรรมเนืองในวันปีใหม่เช่นกันนะครับโดยจัดขึ้นที่บริเวณหน้าธนาคารออมสินสาขาภูเก็ตถนนพังงาตำบลตลาดใหญ่นะครับนะพิธีบุญตักบาตรเนืองในวันปีใหม่เนี่ยตรงนี้นะครับโดยมีผู้บริหารระดับสูงหัวหน้าราชการคณะผู้บริหารเทศบาลนครภูเก็ตพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องหัวเช้านะโดยการถวายภัตตาหารพระภิกษุนะครับต่อเนื่องด้วยพิธีสงฆ์การตักบาตรอาหารแห้งจากประชาชนโดยมีนายสมาวิทย์สุพันธ์ไพรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีพระครูวิสุทธิกิติยาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตนะครับเจ้าวัดวัดกิติสังฆารามเป็นประธานควายตรงทางด้านรองผู้ว่าเองก็ได้กล่าวคำอวยพรแก่ประชาชนในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับเน้นย้ำถึงความรักความสามัคคีของชาวภูเก็ตพร้อมแสดงถึงความตั้งใจในการผลักดันภูเก็ตก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองอำนวยพรให้ทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จในวันปีใหม่นี้ครับ
และก็ในโอกาสนี้ค่ะนายซาโรจน์อังคณาพิลาสนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตก็ได้อวยพรชาวภูเก็ตเหมือนกันนะคะให้คำมั่นสัญญาว่าเทศบาลนครภูเก็ตจะพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยจะมุ่งมั่นสร้างนครภูเก็ตให้เป็นเมืองแห่งความสร้างสรรค์ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและก็ความเจริญก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีโดยกิจกรรมแรกแต่วานี้ค่ะนอกจากจะเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วกายอย่างแสดงออกถึงความรวมแรงรวมใจของชาวภูเก็ตค่ะที่มีการตั้งเป้าหมายให้จังหวัดนี้เป็นเมืองที่น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
นี้ค่ะ